เพื่อนค่ะเห็นไหม นี่ วันนี้ขอเก็บแบบใจเย็นๆนะคะ เพราะว่า รอบนี้ น่าจะเป็น รอบปิดฤดูแล้วค่ะ ดอกนี้หลบได้ดีมากพี่ๆเพื่อนค่ะ ดอกนี้สวยเลย โอ้ย ดอกนี้สวยเลยค่ะ นี่ เพื่อนๆดูสองดอกนี้น่ารักจังเลย อุ้ยขอบคุณนะคะที่เกิดมาให้เก็บให้ได้กิน รอบนี้ขอผัดเนยอร่อยอร่อย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ 4 เดือนพฤษภาคมเนาะ 2568 ค่ะ วันนี้แจงก็มาที่หนองน้ำตามเคยนะคะ ยังคาใจอยู่นะคะ เพราะว่า มันรู้สึกว่า อยากมาส่องดูเห็ดเวอร์ป่าที่หนองน้ำ อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เจอค่ะพี่ค่ะ แจงก็เดินเดินดูก่อนว่ามีเห็ดไหมนะคะ พอเจอเห็ดแจงก็ได้โอกาสตั้งกล้องค่ะ มาค่ะ มาเก็บเห็ดเวอร์ป่ากับแจงนะคะ มาสนุกด้วยกันนะคะจ้า ไปค่ะ พี่ๆเพื่อนค่ะ ตอนแรกแจงก็คิดว่ากลัวไม่มีเห็ดเนาะ พอดีคุณจรเขาเจอดอกนี้ค่ะ ดอกแรกตรงเทรลนะคะ แจงก็ว่า เอ๊ะทำไมดอกนี้มันเพิ่งเกิดนะ มันเหมือนเพิ่งเกิดแจงก็เลย ลองมาดูตรง ใกล้ๆกับหนองน้ำอย่างนี้นะคะ นี่ ดีใจมากเลย และแล้วแจงก็เจอ เพื่อนๆค่ะ นี่นึกว่าจะไม่มีแล้วเห็ดเวอร์ปะ นะคะ นี่นะคะ เขาเพิ่งเกิด ขายังนิ่มๆอยู่เลยพี่ๆเพื่อนค่ะ เดี๋ยวนะ นี่อันนี้ก็ใช่นะคะโอ้ดีใจจังเลยได้กินอีกรอบเห็ดอร่อย อุ้ย เหมือนคอเขาหักนะคะพี่ๆเพื่อนค่ะอุ้ย ใส่ละใส่ละใส่ละ โอ้ เพื่อนๆค่ะนี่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  เดี๋ยวเด้อ นี่ อุ้ยขอบคุณที่คุณจรเห็นนะคะ ถ้าคุณจรไม่เห็นแจงก็คงจะถอดใจชวนคุณจรกลับบ้านแล้วนะคะ เพิ่งเกิดนะเนี่ย อุ้ยตรงนั้นยังมีหลายดอกเลยค่ะ เห็นไหมคะนู่นนู่นนู่น นู่นนู่นนู่นเพื่อนค่ะเห็นไหม นี่ วันนี้ขอเก็บแบบใจเย็นๆนะคะ เพราะว่า รอบนี้ น่าจะเป็น รอบปิดฤดูแล้วค่ะอุ้ย ดอกนิ่ม เพิ่งขึ้นน่ะ เดี๋ยว แจงขอเก็บฝั่งนี้ก่อน แล้วค่อยไปฝั่งนั้นนะคะ ไล่ไปทีละฝั่งเนาะ มันจะได้ไม่งง โอ้ย ดีใจมากเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เกิดนะเห็ดนะ ขอบคุณที่เกิดแล้วก็ได้กินด้วย ได้ทำคลิปด้วยนะคะ อุ้ย ดอกเปราะบางมาก พี่เพื่อนค่ะดูสิ อันนี้เหมือนเห็ดอะไรอะนี่เห็ดอะไรอะ โอ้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 พี่ค่ะ ได้อยู่นะ ดอกเขายังอ่อนๆอยู่เลย แสดงว่าเขาเพิ่งโผล่ จำไว้ว่าพฤษภาก็ยังมีเห็ด ตรงนู้นจะไปเอายังไงเนาะ นู่นนะคะ ตรงนู้น แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะ ดอกนี้หลบได้ดีมากพี่เพื่อนค่ะ ดอกนี้สวยเลย น้องแจงลุยมากๆเลยนะคะเนี่ย โอ้ย ดอกนี้สวยเลยค่ะ นี่ ไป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  ดอกนี้ พี่น้องค่ะ อันนี้คือ ผักปังฝรั่งนะคะ เนี่ยกินได้นะคะ ผักปังฝรั่งเนี่ย กินได้นะ เดี๋ยวแจงจะเก็บอยู่ เก็บเห็ดก่อน เดี๋ยวแจงจะเก็บอยู่นะคะ แจงขอเก็บเห็ดก่อนนะ นี่ เพื่อนค่ะ ไหนๆมันก็ได้ผ่านจุดนี้แล้วเนาะ นี่นะคะ ผักปังฝรั่งนะคะ ขอเก็บเลยดีกว่า งาม เก็บผักปังฝรั่งก่อน พอแล้วค่ะ 4 ต้น หนึ่งดอก สองดอก เพื่อนๆข้างในมีหลายดอกเลยค่ะ แต่แจงเข้าไม่ถึงนะคะ แจงก็เลยไม่ได้เก็บนะคะ มันลึกไป เก็บไอ้ที่เราเก็บได้นะคะ นี่ อู้ดอกนิ่มมาก ดอกนิ่มจริงๆ เพราะฝนโดนฝน เมื่อคืนนี้มีฝนตกนะคะ นี่ อันนี้ก็ใช่ โอ้ ดีใจจังเลย นึกว่าจะไม่ได้เก็บแล้ว เพราะว่ารอบที่แล้วมาเจอเห็ดมอเรลดอกขาสั้นๆนะคะ ก็เลยคิดว่าตรงนี้มันน่าจะไม่มีเห็ดแล้ว ดอกนี้เน่า เห็นไหม ดอกนี้เน่า ที่ไหนได้ ดีนะที่ยังมาตัดสินใจมานะคะ แป๊บหนึ่งนะ ขอเคลียร์ก่อน โอ้ย เพื่อนๆค่ะ แต่แจงต้องค่อยๆเก็บ เพราะว่าเขานิ่มนะคะ เห็นไหม นิ่ม ตรงไหนลึกเกินไปก็ไม่เข้านะคะ มันเอาไม่ได้ อยากเก็บอยู่แต่มันเอาไม่ได้ อันนี้มีสองดอก นี่ นี่นะคะ นี่มันเน่าแล้วนี่ เนี่ยค่ะ เน่าแล้ว โอ้ย นิ่ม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  เห็ดนิ่มมาก นี่นะคะ เห็ด cotton bud เปลี่ยนชื่อแล้ว ไม่ใช่เห็ดเวอร์ปาแล้ว เห็ด cotton bud นะคะ เปลี่ยนชื่อเองนะคะ อุ้ย นี่ อุ้ย ดอกเน่าหลายดอกเลย อันนี้ก็เห็นไหมคะเนี่ย อันนี้ก็เน่าแล้ว ดอกนี้ไม่ได้แล้ว อันนี้ได้อยู่ นกก็ร้องเจี้ยวจ้าว เพื่อนค่ะ เห็นไหม เนี่ย พี่น้องดู เขาชอบเกิดใต้ตมนะคะ ไม่ใช่เกิดใกล้ตม เห็ดเวอร์ปาชนิดเนี้ยชอบเกิดใกล้ตม ใกล้น้ำ ตรงนู้นก็มี เห็นอยู่ ข้างในก็มีแต่แจงไม่เข้านะคะ มันอันนี้เกิน ปล่อยเขาเป็นเชื้อไป มันเข้าไม่ได้หรอกค่ะ เกือบไม่เห็นดอกนี้ หนองน้ำพี่น้อง ติดหนองน้ำเลยนะคะเนี่ย อู้ อู้ยังมีหลายดอกเลยค่ะ อันนี้ก็ใช่ เพื่อนๆดูสองดอกนี้น่ารักจังเลย นะคะ Can you see some คุณจอน Can you see some? Can you see some mushroom? No อันนี้ไม่ได้แล้วนะคะ ปวดเอวปวดเอว เพื่อนค่ะ โอ้ย I brain too much ปวดเอวเลยอ่ะ โอ้ ได้พอสมควรอยู่เลยค่ะ ดอกนี้เน่าแล้ว เห็นปะคะ นี่ โอ้ย นี่นะคะ นกฮ้องอีหยังเนาะ ทักทายอีหยังเนาะ อันที่อยู่ใกล้ๆตมมากๆก็มี แต่เราไม่เอานะคะ ปล่อยเขาเป็นเชื้อไป ใกล้ตมเกินไป อันนี้ก็ใช่ อู้ ม่วนม่วน มื้อนี้เก็บเห็ด พ้อเห็ดกะม่วนนะคะ นะ โอ้ มีหลายดอกเลย คุณจอน they got some more.
โอ้แป๊บหนึ่งนะคะ อุ้ยขอบคุณนะคะที่เกิดมาให้เก็บให้ได้กิน รอบนี้ขอผัดเนยอร่อยอร่อย รอบนี้จะเอาไปผัดเนยค่ะ เพราะว่าเห็ดอันนี้มันมีน้ำเยอะ เห็ดอันนี้เนี่ยเห็ดเบอร์ป่านี่ผัดใส่เนยนี่อร่อยที่สุดนะคะ ตามที่แจงเคยทำนะ ถ้าแกงนี่คงไม่คือละค่ะพี่น้องค่ะเพราะน้ำมันเยอะ นี่นะคะ อู้ สองดอกสวยๆ อู้ over there there are some more over there โอเค แจงกลับมาตรงที่เก็บง่ายๆแล้วนะคะ ตะกี้นี่มุดป่าเลยอะ อันนี้มีสองดอกนะคะ ติดกันเลย น่ารักเชียว พอได้อยู่นะคะเห็ดวันนี้ นี่ อันนี้ก็ใช่ โอ้ดีใจได้เก็บเห็ด อันนี้มีอะไรมาน็อกเขา โอ้มี อันนี้มีสองดอกติดกันนะเห็นไหม โอ้ ดอกนี้ไม่ได้ละ ดอกนี้ได้ ดอกนี้ได้นะคะ ดอกนี้สวยๆเลยได้ ดอกนี้มีสองดอก อุ้ย ดีใจสามดอก นี่นะคะ ตรงนี้ก็มี อุ้ยสวยจังเลย น่ารัก ไม่ใช่สวย น่ารัก อู้ตรงนี้ก็มี โอ้ยพฤษภาแล้วเห็ดเวอร์ป่ายังมีอยู่นะคะ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าพฤษภาแล้วเห็ดเวอร์ป่ายังมีอยู่ ต้องขอบคุณคุณจรนะเนี่ย ที่จริงว่าจะไม่มาแล้วคุณจรบอกว่าเอ้ย ทุกปี คุณจรบอกว่าทุกปีพฤษภาก็ยังเก็บอยู่นะ แกจำได้นะ ฉันก็เลยมา นี่นะคะ อุ้ย นี่อุ้ยน่ารัก เปลี่ยนชื่อเป็นเห็ด เน่าแล้ว นี่ค่ะ เน่าแล้ว เป็นชื่อเป็นเห็ด คัตเตอร์บัตดีไหม นะ เพื่อนๆครับป่าที่นี่รกมากเลยนะคะ รกๆแบบนี้มันก็มีเห็ด เห็ดเบอร์ป่า เปลี่ยนชื่อช่องเป็นแจงสายลุยดีไหมคะ <laughs> แจงสายลุยหรือว่าแจงบ้าเห็ดก็ได้ โอ้ ข้างในมี เกินความสามารถแล้ว ไปไม่ถึงแล้ว ดอกนี้ โอ้ over there นี่ก็มีนะคะ นี่นะคะ อุ้ย หลายดอกเลยในน้ำนู่น นี่นะคะ บางดอกแจงก็ไม่เก็บนะคะแจงปล่อยเขาเป็นเชื้อ ไม่เอาหมด
Before didn't see it. You're collecting these things with little white flowers?
ฮะ Eat the
You're collecting these plants with little white flowers?
Yeah, that one eat edible.
Okay, there's a couple here next to this tree when you get down there.
นี่นะคะ อันนี้ไม่เก็บเพราะว่าตรงนี้นี่ครั้งแรกที่เจอ I pick just one.
You're not going to take the other one?
เอ้า Why is the head gone?
What's the matter? You knocked off the head someplace?
I don't know. Never mind, it's okay. เพื่อนๆคะ เจอเห็ดเวอร์ปาอีกแล้วสองดอกนู่นนะ แต่แจงไม่เก็บเพราะว่าครั้งแรกที่แจงเจอตรงนี้นะคะ นี่นี่นี่แจงปล่อยเขาเป็นเชื้อแจงปล่อยให้เขาขยาย ขยายเยอะๆนะคะอุ้ยดีใจจังเลย ไม่เก็บนะคะ ไปไปไปต่อค่ะ เพื่อนคะ ตรงนี้เก็บนะคะ ดอกนี้ ดอกนี้ไม่ได้แล้ว แต่ดอกนี้ได้นะคะ อู้ดีใจจังเลย เห็ดขยายมาแล้วนี่โอ้โอ้แป๊บหนึ่ง เห็ดเขาขยายออกมาแล้วเพื่อนๆค่ะทุกห้องโทรศัพท์ อุ้ย นี่อันนี้ไม่ได้แล้ว มีแต่ขา ทุกปีตรงนี้ไม่มี ปีนี้มีเป็นอะไรที่ดีมากเลย ดอกนี้ไม่เก็บเอาไว้นะคะ โอ้ ดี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  ดีจัง เห็ดขยายมาตรงนี้แล้ว It's good news. โอ้ ไปไปไปค่ะ เพื่อนๆค่ะ ครั้งแรกที่เห็ดมอเรลมาเกิดตรงนี้นะคะ หนองน้ำก็จริงแต่ว่าเขาไม่ได้เกิดทั่วนะคะ เขาจะเกิดเป็นจุด อุ้ยดีใจมาก อุ้ยกดหลายดอกเลยอะ โอ้ย มื้อนี้พายเซเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงน้ำ ดอกยังอ่อนๆอยู่เลยค่ะ นู่น บางดอกแจงก็ไม่เอาอย่างว่าเนาะ แจงปล่อยเขานะคะ โตเป็นเชื้อ ป๊าด คุณจอน if you want to see them, you have to come too close.
I'm sorry, what?
They go very close from water.
Yeah.
This one called what หาคุณจอน swamp, right? Call what ฮะ
Wetland.
Wetland. เพื่อนๆค่ะดูสิ เพื่อนๆถ้าอยากดูเห็ดเวอร์ป่าที่ดอกใหญ่ๆนะคะ ต้องไปบ้านพี่จูลี่นะ บ้านแจงดอกไม่ใหญ่เหมือนบ้านพี่จูลี่นะคะ จูลี่คันทรีวิวนะคะ แกจะมีแต่เห็ด morel early morel นะคะ มีแต่ดอกใหญ่ๆนะคะ บ้านพี่จูลี่นะคะ จูลี่คันทรีวิวนะคะ ไปดูได้นะ แต่แถวบ้านพี่เขาตอนนี้มันไม่มีแล้วแหละ ไปดูคลิปเก่าแกได้นะคะ อุ้ยเก็บเอาเก็บเอาเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ได้พอสมควรแล้วนะเนี่ย นี่ค่ะ หัวขาด เพื่อนๆดูสิ เห็ดเพิ่งโผล่ นี่ค่ะ แจงมา รอบนี้จะไม่มาอีกแล้วค่ะ ถ้าเขาเกิดก็คือปล่อยเขาเป็นเชื้อนะคะ เลี้ยงเขาไว้เนาะ พอแล้วนะคะ ไม่มาอีกแล้วนะคะ ปีนี้ปิดฤดูกาล แต่ว่ามันดีใจอะ ดีใจที่ว่าตรงนี้มีเห็ดเกิดนะคะ เพื่อนๆคะแจงได้แค่นี้นะคะ แจงขอปิดฤดูกาลการเก็บเห็ดมอเรลและก็เก็บเห็ดเวอร์ป่านะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
พี่ๆเพื่อนค่ะนี่แหละค่ะก็คือเห็ด Early Morel หรือว่าเห็ดเวอร์ปะที่แจงไปเก็บมานะคะ ก็รอบนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายของปีแล้วเนาะ ที่จะได้กินนะคะ แจงชอบย่าง หรือว่าผัดใส่เนยแบบนี้แหละค่ะ ผัดแห้งๆนะคะ แต่ว่าที่ แจงชอบเนี่ยคือต้องเป็นสีเหลืองแล้วก็แห้งกว่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ นี่หอมหอมพี่น้องค่ะ นี่นะคะ แจงก็จะให้มันแห้งกว่านี้นะคะ ให้มันเหลืองเลยแหละ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ